อ่า มีเลยครับทุกคนปลาช่อน นะครับปลาช่อน ทุกคน เห็นหรือเปล่าครับปลานิลครับผมปลานิลครับทุกคนตรงนี้โอ้โหติดเบิ้ลสองเลยครับ ทุกคน อืมโอ้โหทับทิมครับทุกคนตัวนี้ โอ้ยข้างหน้าก็มีครับทุกคนโอ้โหทับทิมเลยครับทุกคน เริ่มปลาทับทิมแล้วครับ นี่ครับปลานิลครับ อือหือ นี่ครับ อืมทุกคน ตัวครับ นี่ครับทุกคน เด็ดอีกแล้วหมานหมานอีกแล้วนะ อ่าครับทุกคนก็เช้านี้ บ่าวจักรก็พามาดูตะข่ายดักปลาตอน อ่า ยังไม่ สว่างเลยนะครับ ก็ออกมาก็ ห้าโมงนะครับตีห้า ตีห้าสี่สิบนะครับทุกคนตีห้าสี่สิบนาทีนะครับ ก็ใกล้ๆหกโมง นะใกล้ๆหกโมงก็ ยังไม่สว่างเลยครับ ยังมืดอยู่อีกนะครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายเห็นหรือเปล่า นะครับ ที่หมายยังมืดอยู่เลยครับทุกคน ก็ที่พาออกมาแต่เช้าเพราะว่า เดี๋ยวบ่าวจักรมีธุระนะครับทุกคนช่วง ประมาณ อ่า ยังไม่สว่างเลยครับ เราไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ ทุกคนยังไม่สว่างเลยครับ อืมดูครับ ยังไม่สว่างเลยครับ ทุกคน ก็เดี๋ยวอ่ะไปลุ้นกันนะครับ จะ ได้มากได้น้อยนะครับตาข่ายก็คือห้าเซนเหมือนเดิมนะครับทุกคนตาข่ายห้าเซนก็หลายรอบแล้ว นะครับผม เอาไปกันเลยครับ เริ่มลงน้ำนะครับ ก็วันนี้บ่าวจักว่าจะค่อยมาเก็บตอนช่วง เย็นๆนะครับ ช่วงเช้าก็เดี๋ยวลุ้นกันก่อนครับ ติดหรือเปล่านะครับ หอยเชอรี่ครับทุกคน น้ำก็ตื้น ไม่เห็นติดสักตัวเลยครับ อ่า มีเลยครับทุกคนปลาช่อน นะครับปลาช่อน ลูกช่อนนะครับ หนึ่งตัว นี่ครับปลาช่อน อืมหอยเชอรี่ครับทุกทุกคน ติดหอยเชอรี่ อืม หอยเชอรี่ตาข่าย ขาดหมดนะครับ อ่ะตรงนี้ติดครับ ทุกคน เห็นหรือเปล่าครับปลานิลครับผม ครับปลานิล ครับสองตัวแล้วครับ ปลานิลแล้วก็ปลาช่อน ได้กี่ตัวนะครับเช้านี้ ติดแต่หอยครับ ก็เช้าเช้าก็ มีชาวบ้านออกมาปั่นรถจักรยานออกกำลังกายนะครับทุกคน ออกมาวิ่ง อ่ะ อีกตัวครับทุกคนปลาอะไรครับ นี่ครับโอ้ยปลาช่อนครับทุกคน เริ่มติดปลาช่อนเลยครับ ทุกคน อืมปลาช่อน อือปลาข่าย ก็เราต้องเก็บนะครับทุกคนดักทิ้งไว้หลายๆวันปลามันก็ไม่ค่อยจะ อ่าติดเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็ยังได้ตัว นะครับ อืมนี่ ตัวครับทุกคน ปลานิลครับ นี่ครับ ปลานิล เจ็บมือหมดแล้วครับทุกคนบ่าวจักไม่ได้ใส่ถุงมือ ก็วันนี้ ก็จะพาน้องลาตินออกมานะครับทุกคนแต่ว่าน้องลาติน เดี๋ยวต้องอาบน้ำไป โรงเรียนนะครับไปรับสมุดพก ก็ดีนะครับที่บ่าวจักพามาดูแต่เช้านะครับเดี๋ยวต้องไปส่ง แล้วก็ไปรับสมุดพกนะครับ นี่ครับ ปลานิลปลาช่อน ก็ได้ สี่ตัวแล้วครับทุกคนปลาช่อนสองปลานิลสอง ค่อยมาเก็บนะครับ ตะข่าย หอยเชอรี่ อืมดูครับหอยเชอรี่ ขาดหมดนะครับตาข่าย ข้างหน้าขาวๆอยู่ครับทุกคน ปลาอะไรครับ ขาวๆอยู่ครับ อืม ปลานิลครับทุกคนตรงนี้โอ้โหติดเบิ้ลสองเลยครับ ทุกคนปลานิล อือหือ ปลาทูเลยครับ ติด เบิ้ลสองตัวเลย อืม ไปต่อครับ อืมโอ้โหทับทิมครับทุกคนตัวนี้ ดูครับปลาทับทิม อือหือ ทับทิม อือหือทุกคน อีกแต้มครับผมปลาอะไรครับโอ้โหทับทิมครับทุกคน ดูครับทับทิม ทับทิมเอาไปแกงส้มครับทุกคน อือหือ ก็ดึงขาดมั่งนะครับตาข่าย คุ้มแล้วครับทุกคนสั่งมา ได้ ปลาก็ถ้าขายก็คือหลุดแล้วนะครับทุกทุกคนตาข่าย โอ้ยทุกคนข้างหน้าติดอีกแล้วครับผมมาเลยครับโอ้โห ตรงนี้รอยหลุดครับ ปลานิลครับ ทุกคน ครับปลานิล ครับปลานิลอีกตัว ครับปลานิลแล้วก็ปลาทับทิม ก็พอได้กินนะครับ หาอยู่หากินนะครับทุกคน ใส่ตาข่ายดักปลาแบบนี้ ไม่เคย อดนะครับทุกคนไม่เคยอดไม่เคยพลาดไม่เคย ผิดหวังนะครับ ได้ ทุกรอบนะครับ เอาต่อครับ อืมตรงนี้ลอย หลุด ไปตรงที่หลุดก็ช่างมันนะ ก็น่าจะเก็บแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยเก็บอ่าช่วง อุ้ยติดอีกแล้วครับทุกคน โอ้โหข้างหน้าก็มีครับทุกคนโอ้โหทับทิมแล้วครับทุกคน เริ่มปลาทับทิมแล้วครับทุกคนรอบนี้ อือหือ ปลาทับทิมออกมาแล้วครับทุกคน อือหือ ติดแน่นเลยครับปลาทับทิม ได้หลายตัวแล้วครับทุกคนปลาทับทิมเช้านี้ สามสี่ตัวแล้วครับ ข้างหน้าปลาอะไรครับเห็นดิ้นอยู่ครับ ทุกคน โอ้ยปลานิลครับทุกคน นี่ครับปลานิลครับ อือหือ นี่ครับ ปลานิล ใสสวยเลยครับปลานิล อือหือ ดิ้นน้ำกระจายเลยครับ บ่าวจักดึง ตะข่ายขาดนะครับรีบๆ ก็ขาดบ้างนะครับทุกคน ขาดตาสองตาจะเป็นไรครับนี่ครับปลานิล อือหือ เกือบครึ่งถุงแล้วครับทุกคนดูครับ อือหือ หมานทุกรอบเลยครับ เอาต่อครับ ตอนนี้ก็สว่างเลยครับ ทุกคน ก็แบตก็ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ แบตกล้องนะครับ พอดีไม่ได้ชาร์จด้วย ทุกคน ตัวครับ ปลา ปลานิล อือหือติด เอาไปครับลุยกันต่อครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วครับ อุ้ยทุกคนโอ้โหโอ้โหอืมหลุดปลานิล อือหือ เพิ่งมาติดนะครับดิน หลุดไปเลยครับ โอ้ข้างหน้ามีอีกครับ ข้างหน้าโอ้โหทุกคนปลาเลยครับสักข้างหน้า น่าจะปลานิลครับ อืม ตรงนี้ลอยหลุด ข้างหน้านุปลานิล ตรงนี้ลอยหลุดนะครับตาข่าย ปลานิลครับผม ก็ เด็ดอีกแล้วนะครับ เช้านี้ ว่าติดไม่เยอะแต่ก็ได้เยอะเหมือนเดิมนะครับทุกคน ห้าเซน น้องลาตินมาก็สุดยอดอีกนะครับทุกคน น้องลาตินว่าโอ้ยทำไมติดเยอะอีกแล้ว อือหือตรงนี้ ลอยหลุดทุกคน อืม ลอยหลุดนะครับไม่รู้ปลาอะไร โอ้โหทับทิมอีกแล้วครับโอ้ไม่ใช่ทับทิมครับทุกคนปลานิล ครับปลานิล ไปทำปลาเดดเดียวนะครับทุกคนปลานิล อืม คิดว่าติดน้อยๆครับทุกคนได้เกือบเต็มถุงอีกแล้วครับ เช้านี้ หมานทุกรอบเลยครับทุกคน เดี๋ยวก็เก็บนะครับเย็นนี้ ค่อยมาเก็บช่วงบ่ายๆให้เสร็จธุระนะครับทุกคน มีหรือเปล่าครับ น่าจะหมดเลยครับ เพราะตรงนี้ตาข่ายมันขาดด้วย หมดแล้วครับ โอเคครับ อ่าครับทุกคนก็ มาดูผลงานเช้านี้กันนะครับที่ว่าได้จากการ ดูตาข่ายดักปลาห้าเซนนะครับ นี่ครับทุกคน เด็ดอีกแล้วหมานหมานอีกแล้วนะครับ น่าจะประมาณเกือบเกือบสี่กิโล นะครับ นี่ครับ คุณ มันมาเลย อ่าครับก็สำหรับเช้านี้ก็ได้เยอะอีกแล้วนะครับทุกคนก็ว่าคิดว่าได้น้อยนะครับแต่ว่าที่ไหนได้เกือบเต็มถุงอีกแล้วนะครับก็ลากันก่อนนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง บ่าวจักษ์ พาลุยด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็ลากันก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ สุดยอดเลยครับพี่หลามมันๆเหมือนเดิมครับผมทุกคน